สวัสดีครับพบกับ Siampitbullclub นะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับก็จะพาคิงการ์เนอร์นะครับผมไปเที่ยวนะครับผมแล้วก็พบปะสังสรรค์นะครับ กับพี่ท่านหนึ่งนะครับผมแล้วก็ได้นัดกันนะฮะไปเที่ยวนะครับผมเที่ยวหาดนะครับผมแล้วก็พูดคุย meeting กันเล็กๆนะครับผม meeting กันเล็กๆนะครับ ก็ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะผมตอนเอาคิงการ์เนอร์ขึ้นรถนะครับผมพอดี มีแต่ตัวอิจฉานะครับผม <laughs> มีแต่ตัวอิจฉาอยากไปด้วยนะครับผมก็บันเทิงหน่อยนะครับผมก็เลย ได้โอกาสมาถ่าย ในรถเลยแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนะครับผมในการเปิดตัวคลิปนะครับผม ก็ คิงการ์เนอร์นะครับผมตัวเดียวนะครับผมเนี่ยนั่งท้าย กระบะท้าย cab นะครับผมท้าย cab นะครับผมก็ขับนะครับผมก็ไม่มีใครมาด้วยนะครับผมมากัน2คน มากัน1คนกับ1ตัวนะฮะ มากัน1คนกับ1ตัวนะฮะก็จะไปถ่ายกับ โลกินะครับผมโบโบนะครับผมโบโบเลือดร้อยนะครับผมเดี๋ยวมาดูโบโบนะครับผมตัวใหญ่นะครับผมว่าโบโบนะครับผมจะตัวใหญ่มากกว่าคิงการ์เนอร์แค่ไหนนะฮะ ผมดูแล้ว โบโบนะครับผมใหญ่กว่านะครับผมโลกิน่าจะใหญ่กว่านะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่า ระหว่างบูลลี่ XXL กับ โบโบร้อยนะครับผม XXL นะครับ โครงสร้างแต่ละแบบแต่ละสายพันธุ์นะครับผมมันจะแตกต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมเดี๋ยวผมตัดคลิปไป หาดเลยแล้วกันนะครับเพราะว่านี้ผมก็จะไปหาดบางเสร่นะครับผมสัตหีบนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า สองตัวนะครับผมเขาเจอหน้ากันแล้วเขาจะรู้สึก มีท่าทียังไงนะผมมี react ยังไงนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมตอนนี้รถติดมากนะครับ การเนอร์ก็นั่งแล้วนะครับ โอเคครับผมไว้เจอกันนะครับผมไป นะไปละ ครับผมตอนนี้ก็จะถึงหาดบางเสร่แล้วนะครับผมก็ วิวกำลังดีเลยนะครับผมตะวันกำลังแบบคล้อยๆตกลงมานะครับผมอากาศ ไม่ค่อยร้อนนะครับอากาศไม่ค่อยร้อนนะผมกำลังดีนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับผมเนี่ยครับผมลงเนินเนี่ยก็ถึงหาดแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูวิวนะครับผม ครับผมเนี่ยฮะหาดนะครับหาดจะถึงแล้วนะครับเนี่ยครับผมลงเนี่ยก็ถึงแล้วนะครับ นี่นะครับ ไม่รู้ว่าพี่ต้อมแก จอดรถตรงไหนนะครับ นู่นไปนู่นเลยนะครับ อ๋อภูเขาสวยนะฮะ ต้อง ดูแกก่อนไม่รู้ตรงไหนนะครับตรงนี้ก็คนเล่นน้ำเต็มเลยนะฮะ เราจะมาอยู่โซนหลังๆนะครับที่ไม่ค่อยมีคนนะฮะถึงแล้วนะครับผมแกรออยู่นะครับโลกิอยู่นะฮะเนี่ย ครับผมถึงทะเลแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะเปิดประตูให้คิงกันเนอร์ทางนู้นนะครับ เดี๋ยวให้ดูวิวก่อนนะฮะ นี่ครับผม ว้าว นะครับผมเดี๋ยวเราจะ ไปฝั่งนู้นกันนะครับไปฝั่งนู้นกันนะครับผมคนน้อยๆนะครับ คนน้อยๆนะครับผมรถก็เยอะนะครับผมตั้งแต่นู้น จนโคนเขามานู่นเลยนะฮะ พอไหมคิงกันเนอร์ โอเคครับผมเดี๋ยวผมไปเปิดทางนู้นนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ถึงหาดแล้วนะครับ ปล่อยให้คิงกันเนอร์นะครับผม ได้เล่นนะครับผมชิวๆนะครับ ตอนนี้คิงกันเนอร์น่าจะรู้สึกว่าชอบมากนะครับ นี่ครับผมไม่กลัวเลยนะครับผม ครับโอ้โห โคตรเท่ครับผมโคตรแอคเลยครับ โคตรแอคเลยครับดูครับผมไม่ไปไหนเลยครับผม เย็นเลยครับผมให้ดูวิวฝั่งนี้บ้างนะฮะ ครับผม สุดยอด <laughs> เนาะตับ ครับผม ก็ <laughs> เดี๋ยวดูช่างภาพนะครับผมพี่ต้อมนะฮะ <laughs> นี่นะครับผมมากับพี่ต้อมนะครับกัน no good boy come on โอ้ กัน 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 โอ้โห ชอบใหญ่เลยครับชอบใหญ่เลยครับ ครับผมสำหรับคิงกันเนอร์นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยว ให้ดูโลกินะครับผมเนี่ยพี่ต้อมเป็นคนถ่ายนะฮะ <laughs> เป็นคนถ่ายนะฮะ ครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวไปดูโลกิกันนะครับ ครับผมมาดูโลกินะครับโอ้โหดูนะครับผมใหญ่มากครับผมโลกิ นี่ครับผมโลกิครับ <laughs> เป็นบูโบเลื่อนร้อยนะฮะ เดี๋ยวมาดูมุมข้างนะฮะ นี่ครับผม โลกินะครับ กระดูกใหญ่มากครับผม ดูมุมขาหลังครับ โอ้โห สุดๆเลยฮะ <coughs> มัดคิงการ์เนอร์ไว้นู่นฮะ <laughs> เนี่ยครับผม ใครที่ไม่เคยเห็นโบโบร้อยนะครับ เนี่ยฮะ โอ้ตรงนี้ แสงได้ครับพี่ต้อมเนี่ยแสงได้มากเลยชัดมากเลย เนี่ยครับผมโบโบร้อยนะฮะโลกินะครับ ตัวนี้อยู่สัตหีบนะครับผมอยู่ฟาร์มพี่ต้อมนะฮะ นี่ครับผม <laughs> ยอดฮะ ฝากด้วยนะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับผมไม่มีอะไรมากนะครับผมก็มา meeting นะครับผมพูดคุยกันเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับ EP นี้นะครับผมฝากด้วยนะครับผมฝากกดไลค์นะครับผมแล้วก็ฝาก กดติดตามนะครับผมแล้วก็ฝากกด กระดิ่งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมให้ทำ EP ต่อไปด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้นะครับผมไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมคิงกันเนอร์นะครับผมโลกินะครับผมผมนะครับพี่ต้อมนะครับผม จบเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ ได้เลยครับ